พวกเราไปกันที่เมืองภูเขาไฟเพื่อหาคริสตัลชิ้นที่ 6 และที่นั่นเราได้เจอกับจูนที่เข้าใจผิดว่า ฟาร่าเป็นน้องสาวเขา จูนอยากไปที่ตลาดอวกาศโบกเพื่อสร้างสุสานให้น้องสาวที่ตายไปตอนภูเขาไฟระเบิด เขาหลงกลคำลวงของพาโล
ฉันทำเพื่อเท่าฐานนี่นะเหรอ
พวกเราโดนฝูงหุ่นรบสัตว์ประหลาดของพาโลโจมตีและหนำซ้ำคริสตัลของเรา ตอนตั๋วไปสวรรค์ตอนที่ 2ฮะ
ริกระวัง
เจราซัส ขอบคุณนะจะเป็นหนี้บุญคุณเธออีกแล้ว
นั่นเชลาเซิร์ตมาขวางไว้อีกแล้วเหรอเนี่ย อ๊อบ อ้า อย่ามายุ่งไม่เข้าเรื่องนะเดี๋ยวได้เจอดีแน่ เชลาเซิร์ต
ขอบคุณมากนะเชราซัส อ่ะพวกเราไปเก็บคริสตัลกันเถอะไป นั่นมันคริสตัลนี่นา
ว่าไงนะคริสตัลเหรอโอ้โห very good very good
คือ
หัวหน้าระวัง
สงสัยว่างานนี้จะยุ่งอีกแล้วนะเนี่ย ฮะฮะหมอบลง เฮ้ย
อันนี้ขอฉันเถอะนะ <laughs> ลงมาคราวนี้ไม่เสียแรงเปล่า <laughs> ไปละจ้า
เอาขึ้นมานะ
รีบดึงเชือกขึ้นไปเร็ว
นี่ไอ้พวกมาก่อกวนอยู่ไม่รู้จบเลย ยิงมันเลย
เจ้า มัวทำอะไรกันอยู่อึดอัดอยู่ได้รีบดึงฉันขึ้นไปเซโอ้ยมันเฉียวไปแล้วเห็นไหมเนี่ยเร็ว
<laughs> ทำเมิน
ปล่อยไว้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วถือโอกาสสั่งสอนให้รู้สำนึกรู้สึกสะบั้ง
โอ้เดี๋ยวก่อนถ้าจะให้ช่วยต้องเอาคริสตัลมาแลก แล้วไปแลกเงินรางวัลรับรองงานนี้รวยเละเลยล่ะ
เฮ้ยได้ยินไหมคนกำลังหน้าสิวหน้าขวานมัวอึดอัดทำอะไรกันอยู่วะ
เฮ้ย
นิก
รีบตามเรือนั้นไปยายมันหนีไม่ได้
อึบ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 
รีบส่งมือมาเซ่แล้วก็ดึงขึ้นไปเร็ว
หัวหน้าแล้วคริสตัลอยู่ไหน
แกห่วงคริสตัลมากกว่าฉันเหรอ
อ้าวก็ใช่นะสิครับก็มันเป็นสมบัติล้ำค่ามีค่ามหาศาล
แล้วฉันไม่ใช่สิ่งมีค่าสำหรับพวกแกหรือยังไงกันล่ะฮะ
อ๋อคือ
ครับ
เร็ว
ครับ
คือ
ทำงง
ล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เร็วเข้า เฮ้ย เฮ้ยเจอ ว้า
แล้ว โอ้โห โดนยิงซะแล้ว
โอ้ย
โอ้ย ทำไมถึงมีแต่ลูกน้องงี่เง่าฮะ เฮ้ยโอ้เจอแล้ว <laughs> อารมณ์ดีละเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ
โทษทีนะหัวหน้า คริสตัลพวกนี้สุดท้ายมันต้องกลับมาหาเจ้าของจนได้
จะบ้าเหรอเฮ้ยจับมันไว้ไอ้พวกนี้มันขโมย
หัวหน้าเข้าใจผิดหรือเปล่าครับ
ใช่คนที่จะขโมยเขาก็คือพวกเราต่างหาก
โอ้มัวแต่เล่นลิ้นกันอยู่นั่นแหละพวกแกไม่อยากได้เงินรางวัลกันหรือยังไงเราฮะ
อยากได้ที่สุดเลยล่ะ
ถ้าอยากได้ก็รีบไปจับมันไว้ซิ
ได้เลยครับหัวหน้า
หยุด
โป้ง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 
เฮ้ยระวัง
โอ้ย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 
ฮะขอบคุณฮะ
ไม่เป็นไรนะ
ถ้าจะเล่นแบบนี้งั้นเจออาวุธลับนี่หน่อยคอยดูแล้วกัน
เฮ้ยอะไรมา
อะไรมา
อะไรแบบเฮ้ยอะไรอ่ะฮะไหนละอาวุธลับมันมีแต่ลูกข่างของเด็กเล่นโถ่
โอ้โห
สำลัก
ไออีกแล้ว
เย้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเห็นฝีมือหรือยัง
รถจุน รีบกลับอิลิสก่อน
ทีนี้ก็วางใจได้แล้ว
ดีแล้วล่ะจะได้คริสตัลกลับมา
ฮะ เอ๊ะริกดูตรงนั้นสินั่น
แล้วทำไมพวกมันไปที่ปล่องภูเขาไฟล่ะ
มันคงกลัวลูกข่างพิฆาตของฉันละสิ ก็เลยรีบพากันหนีไปเลย
ฉันชักสังหรณ์ใจซะแล้วสิ
ฉันรู้สึกว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่
ถ้าฟาร่าก็รู้สึกแสดงว่าต้องเกิดเรื่องแน่
เอาละรู้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ยิงเลย
ฮะอ๋อ อ๋ออ๋อ
เออแย่แล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะโซรอน นี่มัน
เอ้ยเอ้ยระวัง แย่แล้วภูเขาไฟระเบิด
อ๋อ
โซรอนพลังงานใต้ดินล่ะ
อันตรายมันกำลังจะระเบิดอยู่แล้วนะดูสิ
ยังไงก็ต้องรีบบอกพวกชาวบ้านให้รีบหนีให้ห่างโซรอนเร็วๆเข้า
ตกลง Turbo Engine
เฮ้ย
ฮะ
เราโดนยิงตรงไหนอะ
ตรงแทงเชื้อเพลิงไงเล่ารีบเรียกพาโทครอสมาเถอะเร็ว
ตกลง พาโทรครอส
ไปพรอดออกมา ฮอตเข้าประจำที่
สมบูรณ์แบบ
ฉันรออยู่นานแล้วพาโทครอส ริกรีบจัดการกับพวกไดโนเสาร์เถอะเราไม่มีเวลาแล้ว
ตกลงเลย Prism Wave อะไรกันเนี่ย Prism Wave ของเรา
คราวนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะจะบอกให้
ทำไมถึงไม่ได้ผลกันเนี่ย งั้นเจออีกทีเป็นไง Prism Wave เฮ้ยคลื่นมันสะท้อนกลับมาเหรอนี่ อ๋อ
ฮะแบบนี้พาโทครอสก็เท่ากับยิงใส่ตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวนะสิ
อ๋ออ๋อ ฮะ อ๋อ โซรอนทำไมถึงทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
เพราะมันทำจากเหล็กกล้าชนิดพิเศษไงเล่า
เนาะอ๋อ อ๋อฮะ
ริกรีบหนีก่อนเถอะ
อ๋อเฮ้ยอ๋อ
ไม่มีทางทนความร้อนในนั้นได้หรอกต่อให้เป็นพาโทคอสก็เถอะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเออฮะ อ๋ออ๋อ เจรซัส
เชราซัสคิดจะช่วยพาโทคอสอย่างนั้นเหรอมันก็ลงมาอยู่ด้วยกันซะเลย <laughs>
เจรซัส
บริก ฉันรู้แล้ว
ว่าไง
มันเป็นโลหะพิเศษสามารถทนความร้อนได้ถึง 2,000 องศาฟาเรนไฮต์
มันทนความร้อนได้ดีกันเหรอ
ล่อพวกมันออกไปที่ทะเลเดี๋ยวนี้เลย
ทะเลเหรอ
ใช่แล้วทำให้อุณหภูมิ 2,000 องศาฟาเรนไฮต์ลดลงมาฮวบเดียวเลย ไม่มีเวลาแล้วขืนปล่อยไว้เชลเซิร์ตแย่แน่
ตกลง
ระวังนะขบวนนั้น
ฮะ อ้อ
ริกกลับขึ้นมาให้ได้นะ
ไม่มีทางหรอกเราไม่มีทางยอมแพ้หรอกเฮ้ยอ้
ริกพุ่งขึ้นมาข้างบนเลย
ยา อ้อเฮ้ย
ฮะ <laughs> รีบหนีหางจุกก้นเลยเหรอตามไป
รีบๆตามมาเร็วเข้าสิ
ริก
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเร็วเร็วเร็ว
หนีหนีแล้ว
เร็วหนีเร็ว
ระเบิดแล้ว
เอารอฉันด้วย
เร็วเข้า
ได้แล้ว
อันตราย
ลาวานั่นถือเป็นแบบนี้เมืองนี้แย่แน่
ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
มีทางเดียวต้องเปลี่ยนทิศทาง
จะทำแบบนั้นเหรอไม่มีทางทำได้หรอก
ต้องทำได้สิถ้าหากว่าริกกลับมาทันนะ
อ๋อ
ริกเร็วๆเข้า
รู้แล้วฉันจะรีบจัดการ
เอาว่าไง
เร็วๆเข้าสิ
เร็วหน่อยพาเราไปอวกาศ
รู้แล้วครับใจเย็นไว้หน่อยนะครับ
เรามีตั๋วแล้วนะเร็วเข้า
เข้าใจครับ
พาเราไปดิ
ทีละคนครับ
ไปขึ้นไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวฉันไม่ได้ไป
ความร้อนเริ่มลดน้อยลงแล้วสินะ งั้นไปแล้วนะ
มัวทำอะไรกันอยู่เล่ารีบๆตามมันไปสิ
เจอนี่หน่อยเป็นไง
อะไรเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะอย่ายอมมันนะอย่ายอมมัน
เยอะ ไม่เลย ฉันขอปิดเกมแล้วนะ
โถ่ยพอลงทะเลมันก็กลายเป็นแบบเดิมเหรอเนี่ยบ้าจริง
เอาละไอ้พวกที่เหลือ ทำไมมันช่างง่ายดายแบบนี้นะ
รีบกลับมาเร็ว
ฮะ
ลาวากำลังไหลเข้าไปที่เมืองแล้ว
แต่ว่าเราจะทำยังไงอะฮะโซรอน
รีบสร้างกำแพงกั้นลาวาไว้ให้มันไหลไปทางอื่นซะ
ตกลง
จะเปลี่ยนทิศทางของลาวาอย่างนั้นเหรอ จะทำจริงๆเหรอเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะ ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้หรอกนะ และที่จะให้โลกนี้เป็นสวรรค์ด้วย
เร็วหัวหน้า
นั่นมันกลิ่นอะไรครับ
เอ๊ะหัวหน้าได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้นะหัวหน้านะ
กลิ่นไฟในซวงที่คุกรุ่น
ลาวานี่นะมันกำลังมาทางนี้ด้วย
ฮะ อะไรวะลาวาเหรอเฮ้ย
ให้ลาวาเร็วหัวหน้า
มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเหอะพวกแกคิดจะหนีก่อนฉันเหรอ
วิ่ง
แล้วจะเพิ่มเงินเดือนให้ผมไหมล่ะครับหัวหน้าฮะ
ไอ้บ้ามาประท้วงอะไรตอนนี้เล่าเฮ้ยแย่แล้วตามติดๆเลย
เร็ว เร็ว
หนีแล้ว
มันตามมาติดๆเลยเกือบจะโดนก้นฉันแล้ว
เร็วหัวหน้าอยู่หลังสุดนะ
อ๋อไม่ได้ผลเหรอเนี่ย
ฉันจัดการเอง
อ๋อริก
เจรฟรส ช่วยทีนะเราร่วมมือกันไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอก เอาละเยี่ยมเลย
สำเร็จแล้วไหลลงหลุมไปแล้ว
ข้ายังเชื่อหน่อยทีนี้ทุกคนก็รอดแล้วล่ะ
ไม่หรอกนะมันยังไม่หมดลาวามันยังไหลไปด้านข้างอยู่
กะแล้วว่าต้องไม่สำเร็จแน่เลย ไม่ได้นะห้ามสิ้นหวังจนกว่าจะถึงที่สุดน่ะ คำนั้นน่ะเหรอ คำว่าความหวังมันหายไปตั้งแต่ครั้งนู้นแล้ว
เฮ้ยหนีเร็วเร็วโอ้
เย้ย ไหลมาแล้ว
อ๋อทางนี้เร็วมา
หลบไปแล้ว
พี่คะ
เร็วเร็วเข้าทางนี้มา
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
เร็ว อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
เร็ว ตอนนั้นไงล่ะ
แย่แล้ว คราวนี้ลาวามันแยกไหลออกด้านข้าง ลาวาไหลไปทางอีริสแล้ว
ฉันรู้แล้วริก มันไหลเปลี่ยนทางไปแล้ว
ก็ยังดีกว่าไหลไปในเมืองกันนะใช่ไหม
รีบตัดภูเขาออกซะแล้วก็ทำให้มันเย็นลงเร็วเข้าเราไม่มีเวลาแล้ว
ตกลง
อีก20 ชั่วโมงทุกท่านจะได้ไปถึงสวรรค์แล้วนะคะ
เย้
โอ
ยสวรรค์แล้วเนี่ย
้ยสวรรค์อะไร
สาดคลื่น
เฮ้ย
ภูเขาไฟมันไม่สะเทือนเลย
ริก ถ้าเราร่วมมือไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ไงล่ะ คราวนี้ยิงพร้อมๆกันเลยนะ
ตกลงยิงพร้อมกันเลยมา
เล็กฉันขอช่วยอีกแรงนึงนะ
รถ
ถ้าลูกค้างนี่หยุดหมุนเมื่อไหร่ก็ยิงพร้อมๆกันเลยนะ
ได้เลย
ได้ตกลงจ้ะ
เอาแล้วนะอ้า
ริซึมเวฟ
เย้ ชยโยชยโย
ยอดมากเลย
ริกเธอเองก็เหมือนกัน
มาถึงนี่คงจะรอดแล้วนะเนี่ยนะ
แต่ผมยังสังหรณ์ใจอยู่นะครับหัวหน้า
โอ้ยตายแล้วหัวหน้าลาวามันไหลมาทางเราด้วย
ฮะ อะไรลาวามาอีกเหรอโถ่เอ้ยลาวาลาศอก
เร็ว
โอ้
เร็ว
โอ้แย่แล้ว
ยหนีแล้ว
เป็นเลยเร็วเร็ว
โอ้ย โอ้ยเร็วๆ
แย่
เข้า
เข้า
แล้ว
หัวหน้าโอ้โหเขา
โอ้ย
หัวหน้ารอ
ที่ออกหน้า
โอ้ย
ด้วย
เลยเจาะเอาไปก่อนละ
ล้มเอาแล้วข้ามไปเลยรอด้วย
ไม่สน
หัวหน้าไปก่อนนะ
สิ เฮ้ยไอ้บ้า
ไปรอไปรอ
ปฏิกิริยาของคริสตัล
ไม่ผิดแน่นี่แหละคริสตัล
ไปเถอะมันอยู่ในภูเขาไฟนี่
ตกลง มันยังร้อนอยู่เลยนั่นน่ะฮะใส่ชุดกันร้อนไปซะก่อน
โอ้ ต้องช่วยตรงนี้แน่
อ๋อ
เอ๊ะ
ไหน
ไหนอะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงล่ะคริสตัลน่ะ
จริงด้วย
อ๋อ
ในที่สุดก็เจอแล้ว นี่คริสตัลชิ้นที่6แล้วสินะ
โอ้โอ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ฟาโร่ ฟาโร่
อ๋อ อ๋อ เอริว
พี่คะ
เอริว ฟาร่าจับไว้นะจับไว้ ฟาร่าไม่เป็นไรนะจับเอาไว้
ฟาร่า พยายามหน่อยนะจับเอาไว้นะฟาร่า
ขอบคุณนะจูน เขายังชั่วลงอกไปทีเธอทำได้ดีมากนะดูสินี่ไงคริสตัลน่ะ เนี่ยเหรอที่จะช่วยสร้างสวรรค์
<laughs> เหลืออีกคริสตัลเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น <laughs> อีกไม่นานก็จะได้ของจริงมาอยู่ตรงนี้แล้วสินะ <laughs> ชะตาของโลกเหลืออีก 465 ชั่วโมง เหลือไม่ถึง 20 วันแล้ว <laughs> แต่วางใจเถอะนะ ฉันจะสร้างสวรรค์ให้เอง <laughs>